ได้เห็นหนูเลยเพื่อนมือ
บ่ได้เฮ็ดมานี่
เอาโอเค
เพิ่นถารับอันอีหยังก่อน
รับของโอ้รับโอ่งอ่ะ
เออรับองค์ ถาโทรศัพท์อยู่บนหมู่บนเว้น
โอ้
เพิ่นก็เลยบ่ได้อบหนูมื้อนี้
แล้วหนูที่เห็นไปหมู่บ้านเหรอประเด็น
โอ่งหยังน้าตาย
ถาอบเทื่อเดียว
โอ่งอบหนู
น้าตายโอ่งหยังเหรอ
องค์มังกร
บ่
องค์อิหยังก่อน
โอ่งมังกร
องค์มังกร เพื่อสิเดินทางมามันไกล
อ๋อ อ่า จำพ่อเนาะอันมื้อนี้อัน คลิปอันเบิ่งคลิปป้าออนนั่นล้างโอ่งอันลุงพลอยู่ข้างๆมันนะเพิ่นละว่าให้อันให้เอาไปให้อัน ให้หน้าอันต่อเต่าว่าซั่นอบหนูว่าซั่นเอา <laughs> คือว่าจังซั่นเนาะ
อันนั้น มี FC เพิ่นสั่งให้แล้ว
บ่
อันสั่งแบบอันสำเร็จน่ะนะ
อ๋อ
มีเพิ่นออกเพิ่นอันอิหยังให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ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  บ่ได้แท้อันโอ่งนี่ดอกโอ่งอบหนู
องค์อบหนู
อืม โอ้ยมานั่งหลับบ่ได้แท้เอ้านึกว่ามันนั่งหลับ <laughs> ไอ้ชิด
ว่า
ป้าแล้วว่ามันเจ้านั่งหลับแหมบ่ได้แท้เจ้าเบิ่ง กันนั่นเจ้าติโอ้
เบิ่งคลิปอยู่
คักแล้วล่ะนายเอ้ยพอเช้านั่งแหน่จักน้อยๆแหน่ นั่งกินน้ำเย็นๆกินกาแฟเย็นๆ พอแล้ว งามแล้วล่ะ เขาล็อกเขาแลกเบิดละอีหยังก็ได้ ยังบ่คักอีก โอ้ย กระโพดกระโพหมักโม่หมักแตง
ฮะ เป็นหยัง
คัน คันใส่แล้วก็ถอดอีก
ตัดออก
เดี๋ยวป้าออนพาไปดูข้างนอกนะคะ ป้าออนพาออกมาดูข้างนอกบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ วิวหน้าบ้านนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ คงจะมีการรำกันนะคะ คงจะมีการรำกัน เดี๋ยวป้าออนพามานะคะ พาไปดูนะคะ ตามป้าออนมาเลยค่ะ มาดูนิกกี้ มาเจอนิกกี้นะคะ นี่นิกกี้
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย
นิกกี้ นิก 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 มาเร็ว มาเร็ว มาดูใครเนาะ รำกันเนาะ
ผู้ลำหล่อแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละเม่นซอยอยู่สู้ขึ้นละเม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ้ยหมอลำสายทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน
30เพลงแล้ว
มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเป่ง
30 เพลง นี่แหละสามรอบอ๋อโอเค
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สามรอบสามรอบสิริมง
มาดูองค์ปู่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็6 โมงนะคะ6 โมงแล้วนะคะ
ด้วยเทพเทวา ให้ มา โดน
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ
บ้านเอ๋ยมือพนมนอละเม็นย่อบายอุตสาหนอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเม็นทรงอยู่
สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็จะพาคุณ FC ไปดูเขาฟ้อนอีกนะคะ
ไทยบ้านละเม็นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ตามป้าออนมาเลยค่ะ
ย ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา
ใครเป็นเจ้าภาพคะ ของนายโพธิอ่ะ อ๋อนายโพธิเป็นเจ้าภาพ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นที่นี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นจริง รวยสินรวยธรรมนำเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อรวยสินละรวยธรรมนำเด้ อ นำเด้อละนำเด้อ